ชื่นมื่นกันไปตามๆ กันสำหรับไผติดตามงานแต่งของแอนอรดี บอยศิริชัย ซึ่งจัดขึ้นตอนเช้าๆ มื้อนี้ยาวมาถึงตอนค่ำ โดยตอนเช้าก็มีพิธีแห่ขันหมาก พิธีสู่ขอ สู่ขวัญผูกแขน และตอนค่ำก็สิเป็นการจัดเลี้ยงฉลองพิธีมงคลสมรส ที่จัดขึ้นที่หอประชุมกาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น จากการเปิดเผยที่ไผๆ ก็อยากฮู้ว่าค่าดองซ้อแอนหลายปานใด ที่มาสู่ขอมอบให้กันในงาน ก็สรุปมาแล้ว เงินสด 4 ล้านบาท ทองคำน้ำหนัก 100 บาท นาฬิกาโรเล็กซ์สี่เรือน โฉนดที่ดิน 10 ใบ แหวนหมั้น แหวนเพชร มูลค่ากว่า 1 ล้านบาท รวมๆ แล้วก็มูลค่ากว่า 100 ล้านบาท เป็นค่าดองที่หลายที่สุดถ้าในวงการหมอลำ ในวงการบันเทิง ในภาคอีสานของเฮา ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เรือล่มในหนองทองสิไปไส เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว ต่อไปก็ทำมาหากินนำกัน หมอลำใจเกินร้อยก็เป็นส่วนหนึ่งของซ้อแอนอรดี เพียงแต่แยกกันเฮ็ดงานซื่อๆ โดยศิลปินหลายๆ คนต่างก็ส่งคำอวยพรให้แอนอรดี บอยศิริชัย ในมื้อวันแต่งงานมื้อนี้ เป็นต้นว่า จินตหรา พูนลาภ ตุ๊กกี้แห่งเวิร์กพอยต์ และศิลปินอีกหลายคนนับกันบ่หวาดบ่ไหวที่มาร่วมอวยพรให้แอนอรดีกับบอยศิริชัย เป็นงานใหญ่งานสร้างที่แฟนๆ FC ต่างรอคอยอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้มาโดนแล้ว ถ้านับคู่ฮักศิลปินที่เฮาฮู้จักก่อนหน้านี้ ที่จัดงานแต่งงานกันอย่างเป็นทางการ ก็อย่างนุ่นธิดาพรกับทองเบสทับถนน แพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยมีน้องนาริตะเป็นพยานรักคนแรก และก็มีลูกอีกคนหนึ่งที่อยู่ในท้องของแพรวพราวแสงทอง คู่นี้ก็เป็นคู่ที่สาม แอนอรดี บอยศิริชัย ที่เป็นคู่ฮัก ศิลปินคู่ฮักหมอลำ คู่ล่าสุดที่แฟนๆ FC รอคอยกันมาโดนแล้ว อยากเห็นการจัดงานเป็นงานเป็นการตามประเพณีของโบราณที่สืบต่อกันมา ต่อจากนี้ต่างคนก็ต่างจับจ้องอยากเบิ่งว่าคู่นี้สิมีทายาทออกมาให้เบิ่งมื้อใด อย่างโรเล็กซ์น้องหยกที่ตั้งชื่อไว้ล่วงหน้า ก็อวยพรให้มีลูกมีหลาน ให้แฟนๆ FC มาเชยชมเร็วๆ สำหรับแอนอรดี บอยศิริชัย